อะโอเคนะครับ อันนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ มาทำเรื่องต่อเนื่องนะครับ เป็นสัปดาห์สุดท้ายเช่นกันอ้าวเชิญลุยเลยจ้ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุชารัตนรังสรรค์นะคะ เป็นนิสิตเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่ 6 ค่ะ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์บุญญพร พบุภาจากมหาวิทยาลัย KhonKaen ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ โดยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดแนะนำเรื่องสิวไปแล้วนะคะ โดยเราได้พูดถึงสาเหตุการเกิดสิวนะคะ แล้วก็กลไกการเกิดสิว สิวเนี่ยมีกี่ประเภท มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็การแบ่งระดับความรุนแรงของสิวไปแล้วนะคะ ซึ่งอาทิตย์นี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของการรักษาสิวนะคะ สิวเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องทำตัวยังไง หรือว่าต้องใช้อะไรเนี่ย วันนี้ก็จะมารู้กันนะคะ ก็มาติดตามต่อกันได้เลยค่ะ ค่ะ การรักษาสิวนะคะ หลักการของมันเนี่ยมีหลักการง่ายๆอยู่ 4 อย่างนะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยหยุดสาเหตุค่ะ หยุดสาเหตุที่ทำให้เกิดสิว เช่นการใช้เครื่องสำอางที่ไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจำเป็นเนี่ยก็คือต้องทำความสะอาดเครื่องสำอางให้หมดจดนะคะ ทำให้ไม่อุดตันนะคะ โดยอันที่2เนี่ยก็อาจจะเป็นงดทำสิ่งที่อาจจะทำให้สิวที่เป็นอยู่ขึ้นเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นมากขึ้นนะคะ เช่นการบีบสิวนะคะ มันทำให้ผิวเราเนี่ยระคายเคืองแล้วก็อาจจะเกิดสิวมากขึ้นได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3ก็คือการใช้ยารักษาสิวนั่นเองนะคะ โดยข้อนี้ก็คือควรจะปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรนะคะ เพื่อทำการรักษาไม่ควรจะซื้อยามารักษาเองนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ตรงกับสิวของที่แต่ละคนเป็นนะคะ อาจจะทำให้เชื้อเนี่ยดื้อยาได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ4นะคะ ก็คือต้องมีความอดทนในการรักษาสิวนั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยอาจจะใช้เวลานานหลายสัปดาห์หรือว่าหลายเดือนนะคะ โดยยาบางตัวเนี่ยอาจจะทำให้สิวเห่อมากขึ้นในช่วงแรกนะคะ เราต้องอดทนนะคะ ผ่านช่วงที่เลวร้ายไปให้ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันอาจจะทำให้การรักษาเนี่ยล้มเหลวได้ ค่ะต่อมานะคะเป็นวิธีการปฏิบัติตัวนะคะเมื่อเป็นสิวมาแล้วนะคะ ขั้นแรกเนี่ยควรหลีกเลี่ยงเครื่องสำอางที่บอกนะคะที่ทำให้เกิดสิวค่ะโดยเครื่องสำอางเนี่ยที่เราเลือกนะคะเราก็ต้องเลือกที่มันไม่เพิ่มความมันนะคะหรือว่าไม่ก่อให้เกิดสิวค่ะโดยเครื่องสำอางที่ไม่ก่อให้เกิดสิวเนี่ย ก็จะมีแพ็กเกจเขานะคะจะมีคำเขียนไว้นะคะว่าอาจจะไม่ทำให้เกิดสิวนะคะหรือว่า non comedolytic หรือว่า non comedogenic นะคะก็จะทำให้รู้ว่าเครื่องสำอางอันนี้จะไม่มีสารที่ก่อให้เกิดสิวค่ะ ต่อไปค่ะก็คือควรหลีกเลี่ยงสภาวะที่ร้อนนะคะเพราะว่าสิวบางชนิดเนี่ยอาจจะโดนกระตุ้นได้เมื่อเกิดความร้อนนะคะก็เห่อขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่ควรบีบสิวหรือว่าแกะสิวเป็นอันขาดนะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดรอยดำมากขึ้นนะคะซึ่งมันจะรักษายากมากกว่านะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารหวานหรือว่าอาหารจำพวกแป้งนะคะอาจจะกระตุ้นทำให้เกิดสิวมากขึ้นได้ค่ะ รวมถึงไม่ควรล้างหน้ามากกว่าวันละ 2-3 รอบนะคะเพราะว่าจะทำให้ผิวเนี่ยแห้งเกินไปด้วยค่ะ แล้วก็การเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะคะก็เลือกที่ไม่ควรเป็นด่างมากเกินไปนะคะโดยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่แนะนำเนี่ยก็คือ ทุกคนจะเห็นบางผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีคำว่า pH นะคะหรือว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยเขียนอยู่นะคะซึ่ง pH ที่เหมาะกับผิวหน้าของเรานะคะก็คือ 5.5 ค่ะก็บางผลิตภัณฑ์เขาก็จะเขียนไว้เลยว่า pH 5.5 นะคะก็สามารถเลือกผลิตภัณฑ์เหล่านั้นได้นะคะในการล้างหน้าค่ะ แล้วก็การล้างหน้านะคะก็ไม่ควรถูหน้าแรงมากเกินไปนะคะแล้วก็ล้างเสร็จแล้วเนี่ยควรใช้ผ้าสะอาดซับเบาๆนะคะโดยถ้าเกิดว่า ไม่มั่นใจว่าผ้าเนี่ยมันสะอาดจริงไหมเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นทิชชู่ค่ะทิชชู่ซับหน้าใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยก็จะมั่นใจได้มากกว่าค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือการหลีกเลี่ยงสัมผัสแสงแดดนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้รอยสิวเราเนี่ยหายช้าลงได้ค่ะ ค่ะต่อไปก็เป็น part ของการแนะนำยาสำหรับรักษาสิวนะคะซึ่งเดี๋ยวจะบอกใน part ถัดไปนะคะว่าสิวแบบไหนเนี่ยเหมาะกับยาอะไรค่ะแต่อันนี้ก็คือจะมาพูดชื่อแล้วก็กลไกการทำงานให้คุ้นหูคุ้นตากันก่อนนะคะ ซึ่งยาทาสิวเนี่ยก็จะออกฤทธิ์ในการลดสิวอุดตันหรือว่าฆ่าเชื้อสิวหรือว่าลดการอักเสบค่ะซึ่งส่วนมากเนี่ยก็ต้องใช้ร่วมกันนะคะเพื่อให้ได้ผลการรักษาที่ดีที่สุดค่ะแล้วก็ลดโอกาสการเกิดการดื้อยา ซึ่งกลุ่มยาที่นิยมใช้นะคะก็มีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ค่ะอันแรกนะคะก็คือยาทาที่มีส่วนผสมของกรดซาลิไซลิกนะคะหรือว่า salicylic acid นั่นเองนะคะซึ่งเขาก็จะซึมเข้าสู่รูขุมขนนะคะช่วยให้สิวอุดตันที่มีอยู่เนี่ยค่อยๆหลุดออกไปนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็ด้วยความเป็นกรดนะคะมันก็อาจจะมีความระคายเคืองถ้าเกิดว่าเราใช้ในความเข้มข้นสูงเนี่ยอาจจะทำให้ผิวลอกได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวยาทาที่มีส่วนผสมของเบนซิลเปอร์ออกไซด์นะคะ ซึ่งก็มีหลายรูปแบบเลยค่ะ เช่นครีม เจล หรือว่าโลชั่นนะคะ แล้วก็มีหลายเข้มข้นด้วยค่ะ มีหลายความเข้มข้นด้วยค่ะ ก็คือเขาจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อสิวนะคะ เมื่อทายาบนผิวหนังเนี่ย ก็จะสามารถลดเชื้อแล้วก็ลดความมันบนผิวหนังได้นะคะ แล้วก็ยาทาเนี้ยเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใช้ในระยะแรกเนี่ย ก็ควรจะเริ่มใช้ในความเข้มข้นต่ำๆก่อนนะคะ อาจจะมีอาการผิวหนังแดงอักเสบเนี่ยเป็นธรรมดานะคะ แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งของยากลุ่มนี้เนี่ยอาจจะทำให้สีเสื้อหรือว่าที่นอนเนี่ยจางลงหรือว่าเปลี่ยนสีได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทายาแล้วก็นอนไปแล้วแบบปลอกหมอนเรามันไปโดนเนี่ย อาจจะทำให้ปลอกหมอนเราเนี่ยเป็นสีต่างๆได้นะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นยาทาที่มียาปฏิชีวนะนะคะ ก็ยาทาปฏิชีวนะที่เราเห็นนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นตัวคลินดาไมซินค่ะ แล้วก็อีริโทรไมซินนะคะ ซึ่งเขาก็จะช่วยฆ่าเชื้อสิวนะคะ หรือว่าเชื้อ P. Acne นั่นเองนะคะ โดยในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีทั้งรูปแบบเจลแล้วก็น้ำนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวยาทาอนุพันธ์วิตามิน A นะคะ ซึ่งก็จะมีหลายตัวนะคะ เช่นตัวเตจิโนอินนะคะ ไอโซเตจิโนอินนะคะ แล้วก็ตัวอะดาพาลีนนะคะ ซึ่งกลุ่มยานี้นะคะ ก็จะมีฤทธิ์ทำให้ผิวหนังเนี่ยหลุดลอกเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็สิวอุดตันเนี่ยจะนิ่มลง แล้วก็หลุดออกจากผิวนะคะ ทำให้ปริมาณหัวสิวเนี่ยลดลง ซึ่งยาตัวนี้แหละค่ะที่บอกว่าเป็นยาทาที่ทาแล้วสิวมันจะเห่อะขึ้นนะคะ ต้องใช้เวลาประมาณ 2-4 สัปดาห์นะคะ สิวมันถึงจะลดลงค่ะ ก็ให้ทุกคนอดทนใช้ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหยุดนะ มันจะทำให้การรักษาเนี่ยมันล้มเหลวได้นะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือยาทาที่มีส่วนผสมของ azelaic acid นะคะ ก็คือมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อสิวเหมือนกันนะคะ ข้อดีเนี่ยตัวนี้จะช่วยลดในการสร้างเม็ดสีนะคะทำให้สิวเนี่ยทำให้รอยสิวเนี่ยจางลงได้ด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวยารับประทานนะคะ ซึ่งยารับประทานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวใดนะคะ ก็คือต้องรับประทานติดต่อกันไม่เกินไม่ต่ำกว่า 3 เดือนนะคะ เพราะว่าถ้าหากหยุดยาเร็วเนี่ยสิวมันจะกลับมาเป็นได้ง่ายนะคะ โดยยาที่นิยมใช้นะคะ ก็อาจจะเป็นอย่างเช่นกลุ่มฮอร์โมนนะคะ อันนี้จะเป็นยาคุมกำเนิดชนิดรับประทานนะคะ โดยไม่ใช่ทุกตัวที่จะใช้ได้นะคะ จะต้องเป็นตัวที่มีฤทธิ์ anti androgenic effect นะคะ หรือว่าฤทธิ์ต้านฮอร์โมนเพศชายนั่นเองค่ะ ถึงจะรักษาสิวได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นยากลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A ค่ะ เช่น ยารับประทานไอโซเตติโนอินนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มยาปฏิชีวนะค่ะ ซึ่งยาปฏิชีวนะที่ใช้บ่อยเนี่ยก็จะมีกลุ่มเจตาไซคลินนะคะ ด็อกซีไซคลิน มิโนไซคลิน อิริโทรไมซินค่ะ โดยยากลุ่มนี้เนี่ยจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อสิวเลยค่ะ หรือว่าเชื้อ P. acne ค่ะ แล้วก็ลดการอักเสบนะคะ แต่ว่าบางตัวอาจจะมีผลข้างเคียงนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารับประทานขณะท้องว่างนะคะ เช่นคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าปวดท้องได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาที่การรับมือกับสิวอุดตันหรือสิวหัวปิดนะคะ ก็วิธีการรักษาสิวอุดตันนะคะ ที่แก้มนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของสิวบนใบหน้านะคะ ซึ่งเราก็จะแบ่งความรุนแรงออกเป็น3ระดับนะคะ ก็คือปานกลางรุนแรงแล้วก็ระดับรุนแรงมากค่ะ มาที่ระดับแรกนะคะ ก็จะเป็นระดับปานกลางนะคะ ก็จะหมายถึงการที่เรามีสิวหัวดำหรือสิวอุดตันหัวเปิดนะคะ ประมาณ 15% ของใบหน้านะคะ เราก็จะควรใช้เวชสำอางนะคะ ที่มีประสิทธิภาพในการรักษาสิวด้วยนะคะ แล้วก็ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเรตินอยด์เช่นอะดาพาลีนที่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับทาอย่างที่เนยพูดไปตอนแรกนะคะ ก็จะสามารถลดการอุดตันของรูขุมขนได้ค่ะ และต่อไปจะเป็นระดับรุนแรงนะคะ คือมีสิวอุดตัน สิวหัวปิด หรือสิวที่บวมแดงมากกว่า 50% ของใบหน้านะคะ ก็ควรใช้ยาปฏิชีวนะรับประทานร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นยาด็อกซิไซคลินค่ะ และระดับสุดท้ายนะคะ เป็นระดับรุนแรงมากนะคะ ก็คือจะมีสิวทั่วใบหน้าบวกกับมีสิวอักเสบบวมแดงหรือมีสิวหัวหนองนะคะ ก็อาจจะใช้ ยาที่เป็นแบบรับประทาน ไอโซเตรติโนอินนะคะ แต่การที่เราจะใช้ยารับประทานตัวนี้นะคะ เราก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีผลข้างเคียงที่รุนแรงได้ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูนะคะว่าจะมี 5 วิธีการรักษาสิวตามความเชื่อต่อๆกันมานะคะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเบกกิ้งโซดานะคะ ก็เป็นการใช้เบกกิ้งโซดานะคะผสมกับน้ำแล้วก็นำไปขัดถูบริเวณผิวหน้านะคะ เพราะว่าเชื่อกันว่าเบกกิ้งโซดานะคะจะทำให้ผิวเนียนกระจ่างใส แต่ผลลัพธ์หลังจากที่เรานำไปถูขัดหน้าก็คือจะได้ผิวที่แบบแดงก่ำและคันตามผิวหนังตามมาได้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะยาสีฟันเคยไหมคะ
เคยได้ยินค่ะแต่ไม่เคยใช้เอง
ค่ะ ก็เชื่อกันว่าถ้าเรายาสีฟันไปทาล้างหน้านะคะ ก็จะสามารถต้านแบคทีเรียลดสิวได้นะคะ แต่ก็คือยิ่งจะทำให้ผิวแห้งแล้วก็จะทำให้เป็นขุยเพิ่มได้ค่ะ ก็ไม่ได้ช่วยลดสิวเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันสกัดจากมะพร้าวนะคะ ก็ เขาเชื่อกันว่าจะทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แต่ก็มันไม่ใช่ค่ะ มันจะทำให้ผิวหนังมันจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดสิวเพิ่มได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีอีกน้ำมันหนึ่งนะคะ ที่เชื่อว่ารักษาสิวได้ก็คือน้ำมันจากต้นชานะคะ เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าน้ำมันจากต้นชานะคะ ช่วยฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ต้านการอักเสบบนใบหน้าค่ะ แต่น้ำมันต้นชานะคะ มี ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคได้ก็จริงนะคะ แต่ไม่มีประสิทธิภาพมากพอนะคะ ที่จะนำมาชำระล้างสิ่งสกปรกที่จะก่อให้เกิดสิวบนใบหน้าเราได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นซูโดครีมค่ะ เป็นครีม ทาผิวสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ก็ยาซูโดครีมนะคะ จะเป็นยาที่มีสรรพคุณในการรักษาบาดแผลหรือรอยถลอกนะคะ แต่ซูโดครีมนะคะ ก็ไม่ได้มีความสามารถในการขจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันรูขุมขนของเราค่ะ แล้วก็กรณีนี้ก็เป็นประเด็นฮอตฮิตนะคะ ที่บอกว่าถ้าบีบสิวที่จมูกจะเสี่ยงติดเชื้อในสมองจริงไหม ก็ในนี้นะคะเขาก็บอกว่าสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เนื่องจากบริเวณรอบโพรงจมูกนะคะ ก็จะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็เส้นเลือดดังกล่าวนะคะ ก็จะต่อไปที่แบบทั้งดวงตาทั้งสมองได้นะคะ ก็ ถ้าเกิดการอักเสบบริเวณที่จมูกนะคะ ก็จะสามารถ เชื้อโรคนะคะ ที่จมูกก็อาจจะสามารถแพร่ตามหลอดเลือดเข้าไปสู่เนื้อเยื่อที่ตาหรือเนื้อเยื่อที่สมองได้นะคะ ก็อย่างไรก็ตามนะคะ จากคำแนะนำของแพทย์นะคะ ก็ไม่ควรจะบีบสิวทุกกรณีนะคะ โดยเฉพาะสิวอักเสบค่ะ อาจจะทำให้เชื้อแบคทีเรียแพร่กระจายไปที่อื่นด้วยนะคะ แล้วก็ การบีบสิวเม็ดเล็กๆ หรือบีบสิวอะไรก็ตามนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบเป็นแผลหรือเป็นแผลเป็นตามมาได้ค่ะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะ ในการรักษาสิวในแต่ละบุคคลนะคะ ก็อาจจะมีการรักษาที่แตกต่างกันขึ้นกับ condition ใบหน้าของแต่ละคนนะคะ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งก่อนใช้ยานะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดรอยดำรอยแดงตามมา ก็อาจจะเป็นการที่เราต้องไปรักษาหรือเสียเงินเพิ่มในการรักษารอยดำรอยแดงจากการรักษาสิวที่ผิดวิธีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นการไลฟ์เฟซบุ๊กครั้งสุดท้ายของพวกเราสองคนแล้วนะคะ ก็มาตั้งแต่เรื่องอะไรนะยาคุม
ใช่ยาคุม2 อาทิตย์
ของเราแล้วก็มีเรื่องสิวนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาทั้ง4อาทิตย์เลยค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าชอบวิดีโอของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดไลค์เพจร้านยาคุณภาพ พรชัยเภสัชนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ ก็ หวังว่าเนาะน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะครับเราคาดหวังว่าเนาะหลังจากที่เราวางแผนในการที่จะทำคอนเทนต์พวกนี้เนาะว่ามันจะยังไงเนาะแต่ว่าประเด็นที่พี่อยากจะให้พวกเราได้นึกถึงบทบาทของพวกเราก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cosmetic เรื่องความสวยความงามหรือใดๆเนาะ ทุกๆอันที่มันอยู่ในร้านยาเนี่ยเภสัชกรจำเป็นต้องมีบทบาทในการที่จะ ใช้ให้มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมเนาะมันก็จะยึดโยงไปกับ RDU เมื่อกี้อีกเล็กน้อยเนาะว่ามันก็ต้องเลือกให้มันถูกตัวถูกแบบถูกอย่างถูกนั้นเพื่อให้คนไข้ปลอดภัยในการใช้ยานะครับโดยเฉพาะอย่างพวกยาคุม ที่เราไปเห็น บรรดาในสื่อโซเชียลที่เราไปดู question ที่เขาถามกัน มันก็ดูบางทีเราอ่านแล้วเราก็งงๆว่าเขาคิดกันได้ระดับนั้นเลยใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นข้อจริงที่บางคนก็ เชื่อในสิ่งที่ไปอ่านมาที่ได้เห็นมาเนาะเพราะฉะนั้นในบทบาทของเราที่อยู่ที่ร้านยาเราก็คงจำเป็นต้อง ไปประเมินให้มันถูกต้องแล้วก็ไปดูข้อเท็จจริงแล้วก็เพื่อจะมาใช้สำหรับเคสที่เข้ามาปรึกษาเราต่อหน้าร้านเราก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งของพี่ก็มีออนไลน์ก็จะมีคนเข้ามาถามแปลกๆพวกนี้ที่เราถามมาอยู่ก็มีมาถามเรื่อยๆแต่อยู่ที่ร้านพี่ก็ เนาะมันเป็นกระแสที่ทำให้เขาคิดได้กันจริงๆว่าเขาอยากจะไปใช้ทำแบบนั้นแบบนี้ อีใช้ยาคุมสระผมแล้วเร่งผมเนี่ยพี่ก็แบบ โอ้โหนี่นานมากตั้งแต่เปิดร้านแรกๆเลยมั้งตั้งแต่นั้นมาจนถึงบัดนี้มันก็ยังมีถามคำถามนี้เนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เขาก็จับแพะชนแกะเนาะซึ่งเราก็โทษใครไม่ได้เนาะเราก็ทำหน้าที่ได้เพียงแค่เล่าข้อเท็จจริงแล้วก็หาแฟกต์มาเล่าสู่กันฟังเนาะ หรือบางอย่างอย่างสุดท้ายเมื่อกี้ที่พูดถึงบีบสิวแล้วทำให้มีปัญหาติดเชื้อได้ไหม ถ้าจะลิงก์ให้มันจริงๆก็อาจจะเกี่ยวได้นิดๆหน่อยๆเนาะแต่ว่าเคสที่จะเกิดแบบนี้จริงๆก็อาจจะ rare case หน่อยเนาะถึงจะต้องแบบ นะครับเพราะฉะนั้นพวกอย่างเงี้ยก็เป็นบทบาทของเราเนาะที่เราจะต้อง confirm ให้ชัดว่าเรารู้เราเห็นเราเข้าใจอะไรมาบ้างนะครับเพื่อจะได้ให้ประโยชน์ตกกับคนไข้กับประชาชนที่เข้ามา consult กับเราเนาะให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับที่ได้เห็นไลฟ์ชุดนี้เป็นซีรีส์ออกมาเป็น หลายๆสัปดาห์เนาะไม่รู้ work ไม่ work มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวไปดู feedback อีกทีว่า แต่ละท่านคิดว่าอย่างไรบ้าง